หนึ่งสองโอ้แทมแทมนี่เนาะ มื้อนี้อาเซียนมาลุ้นกองซุ่มนำกัน กองซุ่มจากหานพ่อค้าโล เนาะ เพิ่นว่า แจก iPhone ว่าซั่น สิบสี่ Pro Max แจกแท้แจกจริงพี่น้องเฮาสิ เป็นผู้โชคดีนำเพิ่นบ่เนาะ มีเมียงเนาะอีไหนนี่คือว่า คลกคลกคลก
เก๋เก๋เก๋โกโก้
Okay.
มาลุ้นนำกันเนาะ
Okay.
โอ้โห
ว่ามันมีอีสัง
ออกมาแล้วก็เป็นกล่องกระดาษนะครับ
นี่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 
เป็นกล่องกระดาษนะครับ
สมู
เสียงมือนะครับ อย่าเล่นนะครับ
ลุ้นนำกันเนาะเสียเนาะ
อย่า อย่าไปเล่นนะ
ว่าเฮาสิได้สิบสี่ Pro Max บ่เนาะ
ได้บ่ได้ได้บ่ได้
มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อ
มาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อน
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยเว้ยเว้ย มาแล้วเพื่อนเพื่อน มาลุ้นกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะแวะให้เบิ่งหน่อย
มาลุ้นกันเลยครับ
ลุ้นนำกันเด้อว่ามันมีอีสังอยู่ในนี่ดอก
เป็นไอโฟนดีบ่
ไอ้ดิก สิบสี่ Pro Max จะแตกบ่เนาะแทมแทมแทม
แฮมปะ
เปิดมา
ไม่ใช่
เด้เด้เด้ เปิดมา
ไม่ใช่
โอ้ย
บ่แม่นเด้อมันบ่แม่น
ขีดหนึ่งก็บ่มีเงินโอ้เห็นเขาตักแท้ตักว่าตักเป็นกล้วยเป็นซาม
มันเป็นแบบนี้บ้านน้องคุณพ่อ
สองอันแสนเก้าสิบเก้าพันพี่น้อง
พ่อน้องพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้อง
ใส่โลชั่นไว้ให้สุดที่รักใส่นะพี่น้อง